อืม
เมียโกนเดี๋ยวเดี๋ยว หวังมันเดี๋ยวว่า
Well, the Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops.
มั่นตรงนี้ฮะ โอ้ยอย่านะ โอ้ยปีแล้วกัน หนาวทีหนึ่ง ปีนี้ลาวครับผม
Can the size of Canada can't spray away the truth?
เห็ดโคนครับผม
Don't admit it, everybody
เต็มไปหมดเลย ปีที่แล้วก็ไม่ได้ ปีแล้วก็หนาว มาปีนี้หนาวแล้ว อืม
เมียโกนเดี๋ยวเดี๋ยว หวังมันเดี๋ยวว่านี่
นะ
คนแต่ว่าพี่ นี่คนแต่ว่า
Some days it's easy, other days it's hard.
อ๋อ
But if your system's working,
ไอ้พวกนัดไอ้เหี้ย
luck
เนี่ยนะ
บอกมัน
ในที่เลือกกันนะไอ้นี่
ไอ้นี่แต่ว่าเลยนะทีนี้
pooping, then it means you're probably dead.
เออ แต่ว่าไม่เนี่ย
Destitute and homeless have to do it, it's
นี่ไม่อยากกินได้ไหม
อืม
true.
ทีนี้แกหมดแล้วเลยนะ
Wealthy people gotta make
มาว่าเยอะไปเลย
Live long enough, it's happening to you. Sooner or
โคนครับผม
everybody poops.
มีแต่ร่องรอย
Everybody poops.
อืม
Everybody poops. Sure things number
พื้นที่ประมาณสิบสองเมตรนะ <laughs> หมดเลย
Everybody poops.
นี่ตรงนี้ไปยอมได้ นะ
Death and taxes and everybody poops.
ครับ
Death and taxes
ไอ้นี่เป็นเมื่อพี่ จะเล่นได้นี่ต้องไปเลือกเลยนี่โอ้ไปเลือก
อืม เรียบร้อย
เลย